ก็แน่นอนทักษิณเป็นลูกเป็นพ่อ นะครับอุ๊งอิ๊งเป็นลูกเขาก็ต้องการปกป้องลูกของเขาที่อายุ30กว่าปีแถมเป็นลูกคนเล็กอีกต่างหาก ก็เลยเป็นที่มาของเขาไม่ยอม ให้เขาไปตายดีกว่าที่จะยอมให้อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีเรียกว่าสู้กันยิบตาแต่ในขณะเดียวกันทักษิณก็มีเวลาเริ่มมีกระแสข่าวขึ้นมาว่าทักษิณจะหนี สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของการแตกหักกัน นะครับระหว่างธรรมนัสพรหมเผ่ากับทักษิณชินวัตรถึงขั้นพูดออกปากว่าให้ผมไปตายดีกว่านะถ้าจะตั้งอนุทิน เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือมันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ทักษิณเองก็บอกนะครับบอกว่าไปเชื่อใจธรรมนัสเป็นความผิดพลาดของเขาเอง
นะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ไม่รอด
ครับ
ก็มีทางเลือกสองอย่าง
ครับ
เสนอคุณชัยเกษม หรือยุบสภาหรือยุบสภาแค่นั้นเอง
ตอนนี้เห็นฟิตเลย หรือยุบสภา
ยุบสภาก็มีอำนาจครับ เรื่อง ยังไม่หารือหรอกครับเพราะว่า <coughs> ขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่ตกลงกันยังจัดตั้งกระบวนการ จนกว่าจะมีการประกาศชัดเจน จับมือกันไปร่วมนั่นร่วมนี่หรือเข้าสภาจนได้นายกอะมาบอกว่า มัน เราไม่น่าไว้ใจภูมิใจไทยน่าไว้วางใจต่ออยากให้พูดออกมาให้ชัดว่าที่พรรคภูมิใจไทยน่าไว้วางใจอยู่ที่ตรงไหนพูดเหตุผลเราก็จะยอมรับโอ้ยไปมองแบบนั้นก็มองเขาร้ายเกินไปนะแสดงว่าเขาทำเกมมาทั้งหมดเนี่ยโดยไม่สนใจเลยว่าความปั่นป่วน ที่เกิดขึ้นแล้วจะเป็นปัญหาต่อประเทศอย่างไรผมไม่เชื่อว่าพรรคประชาชนจะคิดถึงขนาดเอาเกมส่วนตัวมา แก้ปัญหาหรือมาสร้างผลกระทบให้กับประเทศชาติ เอาคุณผลิตไม่เข้าใจกระบวนการประชาธิปไตยเหรอครับกระบวนการประชาธิปไตยขณะนี้กำลังหารือกันเพื่อตั้งรัฐบาล อยู่ๆจะเรียกให้ยุบสภาแสดงว่าเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักสิถูกไหมฮะวันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตัดสินใจในกระบวนการประชาธิปไตยอื่นๆขณะนี้กำลังอยู่ว่าต่างฝ่ายต่างรวบรวมและก็รายชื่อที่บอกก็ ไม่มีความมั่นใจแน่นอนได้นั้นภูมิใจไทยบอกว่าตอนนี้ผม300 280อะไรก็นับรวมมาพรรคประชาชนเข้าไปด้วยแสดงว่าภูมิใจไทยมั่นใจเลยว่าตกลงกับพรรคประชาชนแล้วที่มากำลังเกิดขึ้นนี้เป็นการสร้างเล่นละครเหรอครับ ผมเชื่อว่าเขาถ้าเชื่ออย่างนั้นก็พรรคประชาชนก็ต้องรับผิดชอบแล้วกันผมเชื่อว่าทุกฝ่ายกำลังพิจารณา อยู่เพราะฉะนั้นเมื่อกำลังพิจารณาอยู่ในกระบวนการที่กำลังจะ เลือกรัฐบาลให้ได้ จะไปพูดเรื่องอื่นๆแล้วจะมายุให้ยุบสภาแสดงว่าเจตนารมณ์ที่แท้จริงก็คืออยากยุบสภาอย่างเดียว
มาให้กำลังใจ
ท่านทักษิณคะวันนี้พรรคเพื่อไทยยังยืนยันที่จะส่งอาจารย์ชัยเกษมอยู่ไหมคะ
ไม่รู้ผมมาให้กำลังใจเฉย
มีกำลังใจพรรคเพื่อไทยยังไงบ้างคะ
บอกไว้ใจไม่ได้ครับท่านรู้สึกยังไงให้กำลังใจเฉย
พรรคเพื่อไทยยังยืนยันจะส่งอาจารย์ชัยเกษมอยู่ไหมคะท่านทักษิณ
คือจริงๆต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่ากระบวนการเนี่ยดำเนินไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่าจะ อย่างไรนะครับเพราะจริงๆแล้วด้วยสิ่งที่เราพยายามจะทำหรือว่าอยากที่จะให้มันเกิดเนี่ยอยากให้เป็นทางออกของประเทศที่ดีที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอำนาจของปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งผมเองก็เป็น รัฐมนตรีรักษาการนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันครับแต่ว่าในเรื่องของการกระบวนการต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาครับ
ที่บอกว่าดำเนินการไปแล้วหมายความว่ารอขึ้นนำทูลเกล้าถูกไหมคะ
ก็คือจริงๆแล้วทางท่าน ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็มีการวางแผนแล้วก็ดำเนินการอยู่ครับทีนี้ผมต้องขออนุญาตจริงๆว่าผมไม่ทราบจริงๆว่าขั้นตอนอยู่ตรงไหน
ดำเนินการที่ว่าคือดำเนินการยื่นเรื่องขึ้นทูลเกล้ายุบสภา
ครับผมใช่ครับ ก็บอกแล้วครับว่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราดำเนินการอยู่แล้วนะครับไม่ใช่การออกมาขู่หรือว่าออกมาอะไรพรรคร่วมหรือว่าในสภาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรามองอยู่แล้วว่า ทางออกของประเทศที่ดีที่สุดก็คือคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน
จากตำแหน่งคณะรัฐมนตรีทุกคนก็พ้นจากตำแหน่งแต่มีวาระ เรื่องเพื่อทราบที่หน่วยงานต่างๆ จะต้องมาชี้แจง 2-3 หน่วยงานก็คงจะ ประชุม ได้โดยมีวาระหลังจากหารือแล้วก็เป็นวาระเพื่อทราบส่วนวัน ศุกร์นั้น เป็นการประชุมพิเศษที่วิปทั้งสองฝ่ายอยากเอากฎหมายที่ค้างคา ที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอหรือรัฐบาลเสนอที่ค้างคาและมีความจำเป็นต้องใช้ขึ้นมาพิจารณาในวันศุกร์โดยไม่มีเรื่องของการ หารือนะครับนะแต่เนื่องจาก หลังจากที่วิปได้เสนอและสภาได้ออกวาระตามข้อตกลงของวิปทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีปัญหาตามมาคือขณะนี้คือนายกรัฐมนตรี แพทองธารพ้นจากตำแหน่ง ก็ต้องมี นายกคนใหม่เพื่อจะได้ จัดตั้ง รัฐบาลใหม่ ทีนี้การ ประชุมเพื่อเลือกนายกนั้น ก็ต้องกำหนดในที่ประชุมสภา ซึ่งก็มีสองทางคือ มีสมาชิก พรรคการเมืองเสนอเป็นญัตติด่วน ขึ้นมาแต่ต้องเสนอมาให้สภาเพื่อที่จะแจ้งบรรจุวาระให้สมาชิกได้พิจารณาก่อนอย่างน้อย1 วัน ประการที่สอง สภา อาจจะออกเป็นวาระ ด่วนเพื่อพิจารณาเรื่องนายก เลือกนายกเรื่องเดียวอาจจะเป็นวันใดวันหนึ่งที่มีความเหมาะสมแล้วไม่ขัดกับข้อบังคับแล้วก็สมาชิกมีความพร้อมนะเพราะถ้าสมาชิกไม่มีความพร้อม ปัญหาต่างๆเช่นว่า เรื่ององค์ประชุม นะ เรื่องสมาชิกเขายังไม่ได้มีการประชุมกัน เสด็จน้ำอะไรต่างๆเพราะนั้นก็ต้องให้โอกาสทุกฝ่ายทำงานเต็มที่สภามีหน้าที่ในการดำเนินการก็มีความพร้อมนะ ในสัปดาห์นี้เพราะเราเชิญประชุม3วันอยู่แล้ววันใดวันหนึ่งที่มีความพร้อมก็สามารถจะดำเนินการได้แต่อย่างน้อย ต้องแจ้งให้สมาชิกทราบ เรียกประชุมในวาระ เพื่อเลือกนายกอย่างน้อยก็1วันครับ ก็ได้วันที่4 5อันนี้ อยากให้วิปสองฝ่ายได้หารือด้วยนะ ได้หารือด้วยนะหรือว่าพรรคการเมืองที่มีสิทธิ์เสนอนายกรัฐมนตรี ทำเป็นข้อเสนอมาก็ได้นะฮะกับก็สภาพร้อมที่จะดำเนินการเพราะว่าเราไม่อยากให้การเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนี้ออกไป
คุณติ่งคิดว่ายังไงทำไมพรรคประชาชนยังไม่มีมติสักทีหรือว่ามันเป็นเชิงกลยุทธ์บางอย่างหรือเปล่าครับเพื่อที่จะทอดเวลา
ไม่มีกลยุทธ์อะไรหรอกคือโดยสรุปแล้วเสียงเขาเนี่ยแตกเป็น3เสียงเพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าจะไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่เลยบางส่วนก็จะไปสนับสนุนทางพรรคคุณอนุทินอยู่เลยแต่ขณะเดียวกันอีกส่วนตรงกลางเนี่ยบอกว่านั่งอยู่เฉยๆ
ฮะ ฮะ ฮะ
รอให้พวกเขาเนี่ยนะคะนั่งอยู่บนภูดูอะไรเขากัดกันจากนั้นปุ๊บเนี่ยตัวเองก็รอยุบสภาอย่างเดียวแล้วดูซิว่าทางพรรคเพื่อไทยอ่ะคุณภูมิธรรมอ่ะไม่มีอำนาจจะยุบอ่ะจะยุบไหมจะยุบจริงไหม
อ้าวแต่คุณสรวลเทียงทองเพิ่งบอกใช่ไหมที่มีข่าวใช่ไหมทีมงานเดี๋ยวเช็คนิดนึงนะฮะเหมือนบอกว่าเตรียมการยุบสภาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ยากเพราะว่าขณะเดียวกันนะคะดิฉันฟันธงว่าไม่มีทางยุบ
ทำไมฮะ
เพราะว่ายุบไปปุ๊บเนี่ยจะเหลือสักกี่คนล่ะตอนนี้เนี่ยเห็บกระโดดออกหมดแล้วเกือบจะครึ่งพรรคนะไม่รู้เหลือ
ว่าเห็บเนี่ยกระโดดออกจากหลังหมาฉันใด ตอนนี้หมาที่ตายแล้วก็เน่าฉันนั้นเห็บกระโดดออกไปเกือบครึ่งก็เลยจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เลยจะยุบสภา ได้ข่าวว่าจะยุบสภา
ถ้าไม่จบในวันพรุ่งนี้ข้ามไปสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าถ้าลากผ่านเนี่ยวันที่ 9 กันยาที่ศาลฎีกานัดคุณทักษิณไปฟังคำสั่งเนี่ย
ชั้น14
และถ้าผลเป็นลบในซีกพรรคเพื่อไทยแม้กระทั่งตัวพรรคเพื่อไทยเนี่ย พูดง่ายๆว่าบรรดานกนางนวลทั้งหลายเนี่ยจะอพยพ
บินออก
บินออก นะครับรวมกระทั่งพรรคร่วมที่ยังเหลืออยู่กันนั้นเนี่ยโอกาสที่ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีเป็นจำนวนมากเพียงแต่ว่ารอจังหวะถ้าพรรคประชาชนไม่ลงมือให้จบภายในสัปดาห์นี้เนี่ย
สัปดาห์หน้าเขาไม่มีความหมายอะไรแล้ว
ไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าการอพยพเกินครึ่งแล้วทีนี้ เห็นไหมเงื่อนไขการจะยุบสภา4 เดือนเรื่องประชามติของเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะยิ่งห่างไกลเพราะฉะนั้นเขาหล่อได้สัปดาห์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้เท่านั้น
ทำไมไม่จัดการตั้งแต่จันทร์กับอังคารจนมาถึงพุธมันมีอะไรที่ทำให้ช้าลงในพรรคเขามีขั้นตอนเขามีกระบวนการจริงๆหรือเปล่า
เราก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันว่านอกจากกรรมการบริหารพรรคสสเจ้าหน้าที่พรรคนะครับนี่ก็เป็นพรรคแรกเหมือนกันให้เจ้าหน้าที่พรรคตัดสินใจซึ่งก็เป็นประชาธิปไตยที่มากที่สุดหรือแม้กระทั่งตัวแทนจังหวัดแต่ว่าทุกคนต่างก็ดูเกมการเมืองออกอยู่แล้วเอาสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับพรรคประชาชนประกาศ ไอ้เนี่ยนะครับสนับสนุนคุณอนุทินพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับไม่กลัวไฟยุบประกาศยุบสภานะครับการประกาศยุบสภานั้น ปัญหาก็คือว่าทั้งประธานและสองรองคนที่มีหน้าที่ ผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าบรรจุระเบียบวาระนะ การเลือกนายกก็ต้องถอยออกไป และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องรอพระราชกฤษฎีกายุบสภาและก็จะมีการยื่นตีความ ไม่ว่าขอคุ้มครองชั่วคราวก่อน ในศาลปกครองแล้วหลังจากนั้นยื่นในศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย กระดานนี่มันจะไปไกลมาก และต้องไม่ลืมว่า โดยประวัตินะครับตั้งแต่คุณทักษิณไทยรักไทย คุณยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทย
ยุบสภา
ยุบสภา2 ครั้ง จัดการเลือกตั้งไม่สำเร็จจบลงด้วยการยึดอำนาจทั้ง2 ครั้ง
เหตุการณ์จะยุบสภาไม่ยุบสภานะครับ ก็เป็นเกมของทั้งสองฝ่าย นะครับ พรรคประชาชนพอมีข่าวว่าจะยุบสภาปุ๊บก็บอกว่าไม่เลือกใครละนะหวังว่าจะชิงความได้เปรียบ พอจะประกาศว่าจะมีการเลือกใคร นะก็มีกระแสที่จะยุบสภาขึ้นมาก็ขู่กันไปขู่กันมานะครับโดยอ้างประชาชนอ้างนะการได้ประโยชน์นะของแต่ละพรรคการเมือง นะครับซึ่งที่ผ่านมาทักษิณก็บอกว่าเขาเนี่ย นะ ไม่คิดว่าธรรมนัสจะมีการหักหลังเขาแบบนี้นะครับไปร่วมกับอนุทินชาญวีรกุล นะครับหลังจากที่เดินต้อยต้อยต้อยนะตามทักษิณมาหลายครั้งหลายหนเป็นเจ้ามือเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ดูนายดูแลนาย เป็นอย่างดี เรื่องของการยุบสภาไม่ยุบสภาเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงมีคนเสนอสาธิตปิตุเตชะก็มีการเสนอบอกว่า จะให้ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาล นักการเมืองมาร่วมกันตั้งกัน รัฐบาลเฉพาะกาลแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้ง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นไปไม่ได้ สาเหตุที่เป็นไปไม่ได้ถึงขั้นทักษิณเนี่ยมีรายงานนะบอกว่าถึงขั้นพูดตั้งอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ทักษิณบอกว่าขอตายดีกว่า นะหมาแก่ก็พูดแบบนั้นนะซึ่งผมก็นำมาเล่าให้อีกรอบหนึ่ง นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณ บอกว่าเขาผิดพลาดที่ไปเชื่อใจธรรมนัสโดนธรรมนัสต้มนะซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่ทักษิณออกมาพูด ในลักษณะดังกล่าว นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้และทักษิณถึงไม่ยอม เรื่องยุบสภาไม่ยุบสภาไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่นะยุบก็ยุบยุบก็แล้วเท่านั้นนะไม่ยุบก็เท่านั้น นะครับเจ๊งยังไงยุบก็เจ๊งไม่ยุบก็เจ๊งผมเรียนย้ำนะอนุทินเป็นนายกชัยเกษมเป็นนายกก็เจ๊ง ยังไงก็เจ๊งไปทางไหนก็เจ๊งหมดนะถึงเวลาจะเข้าใจ นะครับ ไม่มีทางรอดอ่ะ นะครับบริหารไม่ได้หรอกอนุทินเป็นก็บริหารไม่ได้อายุสั้นอยู่ได้ไม่นาน นะครับอนุทิน ชัยเกษมมาก็ขาดความเชื่อมั่นก็บริหารประเทศไม่ได้นะครับก็เจ๊งอยู่ดียังไงก็ไปไม่รอดไปไม่ได้ หัวใจสำคัญคือทักษิณทำไมถึงทำขนาดนี้ นะครับสาเหตุที่ทักษิณทำขนาดนี้หลักๆเนี่ยมันมาจากอะไรฮะมันมาจากเรื่องของลูกสาวเขา นะครับที่ผ่านมาทักษิณเนี่ยไปเริ่มต้นก่อน ด้วยการไปบีบอนุทินชาญวีรกุล นะครับให้พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพราะต้องการแก้กฎหมายเรื่อง Entertainment Complex นะครับแต่สิ่งที่ตามมา คืออะไรฮะ สิ่งที่ตามมาตอนนี้ปรากฏว่าพอพ้นมาปุ๊บอนุทินก็มาตั้งแก๊งตั้งกวนสู้ นะครับพอสู้ไม่พอทักษิณก็เลยไปยำใหญ่ในเรื่องฮั้วสว ปรากฏว่า นอกจากยำใหญ่เรื่องฮั้วสวก็ไปยำใหญ่เรื่องเขากระโดง อนุทินก็สู้ก็เลยพอมีคลิปหลุดออกมาเรื่องของฮุนเซนนะครับ ก็มีการรวม รายชื่อพวกสวทั้งหลายร้องอุ๊งอิ๊ง พอร้องอุ๊งอิ๊งปุ๊บ ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยตัดสินว่ามีความผิดมีความผิดปุ๊บ มันผูกพันทุกองค์กรเนี่ย เกี่ยวข้องกับคดีทรยศชาติ ตามมาตรา 119 120 121 เข้าองค์ประกอบเลย แล้วก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีที่กองปราบปราม ตำรวจกองปราบสรุปสำนวนเรียบร้อย ส่งให้กับปปช.นะครับปปช.ตอนนี้ตั้งกรรมการสอบสวนเรียบร้อยรอจะดำเนินการ ยังมีคดีนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแจ้งความเท็จซึ่งบุคคลฟ้องร้องกันเรื่องของแจ้งความเท็จ นะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะ พจมานแพทองธารนะฮะแล้วก็พี่สาว โดนข้อหาแจ้งความเท็จอีก จู่ๆศาลอุทธรณ์ก็รับคำร้องขึ้นมาอย่างกระทันหัน ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นทำไมอ่ะก็เพราะว่า จากการยื่นของสวเนี่ย นะครับของฝั่ง พรรคน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำให้อุ๊งอิ๊งเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าแดนประหาร เพราะโทษมาตรา 119 120 121 เนี่ยมันโทษประหารชีวิตนะครับ ก็แน่นอนทักษิณเป็นลูกเป็นพ่อ นะครับอุ๊งอิ๊งเป็นลูกเขาก็ต้องการปกป้องลูกของเขาที่อายุ30กว่าปีแถมเป็นลูกคนเล็กอีกต่างหาก ก็เลยเป็นที่มาของเขาไม่ยอม ให้เขาไปตายดีกว่าที่จะยอมให้อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีเรียกว่าสู้กันยิบตาแต่ในขณะเดียวกันทักษิณก็มีเวลาเริ่มมีกระแสข่าวขึ้นมาว่าทักษิณจะหนี ก่อนที่จะมีการพิพากษาในวันที่ 9 กันยายนนะครับพุทธศักราช 2568 สถานการณ์จนถึงขณะนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ไม่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็เป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบ นะครับ อนุทินจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหม อย่างที่ผมเรียนผมก็ยืนยันสุดท้ายพรรคส้มไม่เลือกใครทำหล่อๆกูไม่เลือกใครสักคนก็เอาสิก็สู้กันไป นะครับ หรือถ้าเลือกอนุทินก็ยุบสภายุบสภาก็คิดว่าฉันได้เปรียบแต่ทุกอย่างนะการเมืองสิ่งที่ประชาชนได้เห็น เชิงประจักษ์คือ ได้เห็นหมาแย่งเศษเนื้อแย่งกระดูกนะครับนั่นเองแต่สุดท้ายที่สุดคนที่จะตัดสินคือประชาชนนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ